ซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองขอบคุณ AFC ที่เลือกให้เป็น1ใน 5 ตำนานของนักเตะอาเซียนเผยขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงเชียร์และสนับสนุนมาตลอด 15 ปีที่เป็นนักเตะนี่คืออีกความภาคภูมิใจที่จะจดจำไปตลอดชีวิต หลังทราบข่าวการได้รับเลือกเป็นตำนานแข้งอาเซียนซิโก้ได้ให้สัมภาษณ์ว่าขอบคุณทาง AFC ที่ได้เลือกให้ผมเป็น1ใน 5 ผู้เล่นตำนานอาเซียนและขอร่วมแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รับเลือกด้วยซึ่งทุกคนที่ได้รับเลือกนั้นล้วนเป็นอดีตผู้เล่นทีมชาติของแต่ละประเทศที่มีคุณภาพและเก่งๆกันทั้งนั้นขอบคุณสตาฟโค้ชและแฟนบอลชาวไทยที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอด 15 ปีในช่วงที่ผมเป็นนักเตะและเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยมาโดยตลอดด้วย สำหรับผลงานของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองสมัยเป็นผู้เล่นพาทีมคว้าแชมป์ซีเกม 4 สมัยในครั้งที่ 17 ถึงครั้งที่ 20 อาเซียนคัพอีก 3 สมัยในครั้งที่ 1 2 และ 4 นอกจากนี้ยังช่วยให้ทีมผ่านเข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกของศึกฟุตบอลโลก 2002 รอบคัดเลือกโซนเอเชียไม่เพียงเท่านั้นยังช่วยให้ทีมคว้าอันดับ 4 ในเอเชียนเกม 2 ครั้งคือในครั้งที่ 13 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพและครั้งที่ 14 ที่เกาหลีใต้ส่วนผลงานในฐานะกุนซือเขาพาทีมเป็นแชมป์ซีเกมครั้งที่ 27 ที่เมียนมาอันดับ 4 เอเชียนเกมครั้งที่ 17 ที่เกาหลีใต้ แชมป์ AFF Suzuki Cup ในปี 2014 2016 และเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียและแชมป์คิงส์คัพปี 2559 ส่วนอีก 4 คนที่ได้รับเลือกเป็นตำนานนักเตะอาเซียนประกอบด้วยผู้รักษาประตูนีนเอโทริต ทีมชาติฟิลิปปินส์กองหลังโชชินอันอดีตแนวรับกัปตันทีมมาเลเซียกองหน้าเลคองวินทีมชาติเวียดนามและบัมบังปามุงกัสทีมชาติอินโดนีเซีย AFC ใส่ชื่อของซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองอดีตกองหน้าและกุนซือทีมชาติไทยในหมวดตำนานอาเซียนสำหรับแคมเปญฟุตบอลแฟนตาซีร่วมกับเหล่าสตาร์ดังเอเชียมากมาย ทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของ AFC จัดทำฟุตบอลแฟนตาซีโดยเลือก 5 ผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ในหมวดต่างๆของเอเชีย โดยในหมวดของตำนานอาเซียนพวกเขาได้เลือกซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองอดีตนักเตะและกุนซือทีมชาติไทยเป็น1ใน 5 ยอดแข้งอาเซียนร่วมกับนินเอทริกผู้รักษาประตูคาร์ดิฟซิตี้ในพรีเมียร์ลีกรวมถึงโชชินอันอดีตยอดกองหลังดาราเอเชียและกัปตันทีมมาเลเซีย ตามมาด้วยเลคองวินแข้งที่ยิงประตูเยอะที่สุดให้กับทีมชาติเวียดนามและบัมบังปามุงกัสแข้งทีมชาติอินโดนีเซีย ส่วนในหมวดอื่นที่น่าสนใจก็อย่างเช่นหรืออดีตนักเตะที่เคยเล่นในเอเชียและลงเล่นทีมชาติในฟุตบอลโลกปี 98 และ 2002 ที่มีฮิเดโตชินากาตะและชินจิโอโนะเป็นตัวยืนเป็นต้น สำหรับซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยชุดดรีมทีมถือว่าโด่งดังและมีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยโดยมีเอกลักษณ์ประจำตัวคือท่าดีใจด้วยการตีลังกาหลายตลบหลังยิงประตูได้กลายเป็นภาพที่แฟนบอลเห็นกันจนชินตาจนได้รับฉายาว่ากองหน้าจอมตีลังกา ซึ่งในทุกครั้งที่ซิโก้ตีลังกาคือสัญลักษณ์แห่งความสุขของชาวไทยทั้งประเทศที่ได้รับอานิสงส์จากการยิงประตูของเขาจนปฏิเสธไม่ได้ว่าซิโก้คือศูนย์หน้าขวัญใจชาวไทยตลอดกาลคนหนึ่งนั่นเอง เกียรติประวัติของเกียรติศักดิ์ เสนาเมืองสมัยเป็นผู้เล่นพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกม4สมัย แชมป์ฟุตบอลอาเซียนคัพ3ครั้งและช่วยให้ทีมเข้ารอบ10ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกของศึกฟุตบอลโลก 2002 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ส่วนผลงานในฐานะโค้ชพาทัพทีมชาติไทยเป็นแชมป์ซีเกมครั้งที่ 27 ที่เมียนมาอันดับ 4 เอเชียนเกมที่อินชอนเกาหลีใต้และทวงแชมป์ AFF Suzuki Cup ในปี 2014 และ 2016 ก่อนพาช้างศึกเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ได้แพร่ระบาดไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกทำให้โปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G และโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมต้องถูกเลื่อนออกไป พลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับอากิระนิชิโนะและเจ้าหน้าที่ประสานงานทีมชาติไทยผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ว่า ทางอากิระนิชิโนะต้องการเข้าไปดูนักเตะของแต่ละสโมสรลงฝึกซ้อม เพราะแม้ว่าตอนนี้การแข่งขันลีกอาชีพจะถูกเลื่อนออกไปแต่สโมสรยังคงให้นักเตะลงฝึกซ้อมกันตามปกติ หากนิชิโนะต้องการเข้าไปชมการฝึกซ้อมของสโมสรใดก็ขอให้แจ้งเรามาเราจะประสานงานไปยังสโมสรเพื่อให้สโมสรได้จัดพื้นที่ที่เหมาะสมไม่เข้าไปปะปนกับนักกีฬาเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อไวรัสด้วย ผมเองไม่ได้ห้ามเขากลับญี่ปุ่นเพราะเดิมทีเขาได้ส่งหนังสือมายังสมาคมเพื่อติดต่อไปยังสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นและเจลีกเพื่อจะขอเขาไปชมฟอร์มนักเตะไทยที่เล่นอยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดโรคระบาด แต่พอเกิดโรคระบาดด้วยความที่ผมเป็นห่วงเขาประกอบกับเจลีกเพิ่งประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปก็เลยแจ้งเขาไปพร้อมกับแนะนำไปว่าหากเขากลับญี่ปุ่นแล้วมาประเทศไทยเขาจะต้องกักตัวที่บ้าน 14 วันเขาเลยตัดสินใจยกเลิกโปรแกรมไปญี่ปุ่น ส่วนโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยเราก็คงจะต้องรอให้ฟีฟ่าและ AFC ยืนยันโปรแกรมแข่งขันอีกครั้งหากสถานการณ์ของไวรัสดีขึ้นเราอาจจะมีโปรแกรมเรียกนักเตะเข้ามาฝึกซ้อมตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมอีกทั้งยังถือโอกาสให้นักกีฬามารวมตัวกันเพราะหากฟีฟ่าและ AFC ประกาศวันแข่งขันออกมาเราจะได้มีความพร้อมสำหรับเกมการแข่งขันนัดที่เหลือ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ของทีมชาติไทยเหลืออีก 3 นัดในการพบกับอินโดนีเซีย UAE และมาเลเซีย ซึ่งวันเวลาและสนามแข่งขันจะมีการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ซึ่งฟีฟ่าได้ออกมาให้ข้อมูลหลังหารือเมื่อวันที่ 20 มีนาที่ผ่านมาว่ายังต้องรอดูสถานการณ์ที่แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เวลานี้อยู่ ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมาประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินควบคุมการระบาดโควิด -19 ซึ่งจะเริ่มใช้ในวันที่ 26 มีนาคม ให้อำนาจพิเศษในการห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ โดย 1. ห้ามมิให้บุคคลใดออกนอกเคหสถานภายในระยะเวลาที่กำหนดเว้นแต่จะได้รับอนุญาต 2. ห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือกระทำการใดๆอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย 3. ห้ามการเสนอข่าวบิดเบือนอันจะทำให้ประชาชนหวาดกลัว 4. ห้ามใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะ หรือกำหนดเงื่อนไขใดๆในการใช้พาหนะหรือเส้นทางคมนาคม 5. ห้ามการใช้อาคารหรือเข้าไปอยู่ในสถานที่ใดๆและ 6. ให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ที่กำหนดเพื่อความปลอดภัย ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังกรวีปริศนานันทกุลเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยถึงพระราชกำหนดดังกล่าวอาจจะทำให้ฟุตบอลไทยลีก 1-4 ไม่สามารถแข่งขันกันได้ในช่วงระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 เมษายนนี้ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเดิมทีจะดึงสโมสรมาหารือในวันที่ 7 เมษายนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะต้องปรับกลยุทธ์ตลอดจนโปรแกรมการฟาดแข้งใหม่ โดยจะมีการหารือกันเฉพาะสมาคมฟุตบอลเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ประกาศพระราชกำหนดออกมาเนื่องจากเกี่ยวข้องในเรื่องของการเดินทางและข้อกำหนดของแต่ละจังหวัดนอกจากนี้ยังแย้มอีกว่าฟุตบอลไทยก็จะสามารถมีการขยับออกไปได้อีกเพียงแต่ว่าอาจจะทำให้หลายสโมสรจะต้องเล่นกันถี่มากกว่าเดิม จากสิ่งที่บิ๊กแชมป์กล่าวมาค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการเลื่อนเกมไทยลีก 1-4 ในวันที่ 18 และ 19 เมษายนนี้ออกไปก่อนอีกทั้งนายพาทิตย์สุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าสามารถเลื่อนได้อีก 3 สัปดาห์หากว่าสถานการณ์ยังไม่ปลอดภัย ชิมิซูเอสเพาปล่อยนักเตะพักซ้อม 3 วันก่อนกลับมาซ้อมอีกครั้ง 28 มีนานี้เพื่อให้นักเตะผ่อนคลายก่อนหลังซ้อมเข้มติดต่อกันหลายวันเชื่อทุกคนยังรักษาความฟิตไว้ได้เหมือนเดิมแน่นอน ชิมิซูเอสเพาได้มีการประกาศหยุดพักการฝึกซ้อมเป็นเวลา 3 วันระหว่างวันที่ 23-25 มีนาคมเพื่อให้นักเตะได้ผ่อนคลายจากการฝึกซ้อมหนักมาโดยตลอดแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการเลื่อนการแข่งขันเจลีกก็ตาม ล่าสุดปีเตอร์ ชครามอฟสกี้กุนซือใหญ่ชาวออสเตรเลียวัย 41 ได้ออกมาเผยในช่วงของการพักฝึกซ้อมว่า หลังจากที่เราซ้อมหนักมาโดยตลอดตั้งแต่ลีกพักการแข่งขัน ทั้งการฝึกซ้อมและการอุ่นเครื่อง การปล่อยให้นักเตะได้มีการผ่อนคลาย เราไม่ได้กังวลว่าหลังจากกลับมาสภาพความฟิตของนักเตะจะหายไป เพราะเรามั่นใจว่าทุกคนมีความรับผิดชอบที่ดี มีความเป็นมืออาชีพ ก่อนที่จะกลับมาลงสนามซ้อมกันใหม่ และทบทวนรูปแบบการเล่นอย่างจริงจังสำหรับเกมอุ่นเครื่องในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนี้ต่อไป